นี่สองดอกสั้นดอกพี่น้องเฮ้ยเห็ดยังปลาเนี่ยนี่ปลานี่เห็ดยังเห็ดผัวเห็ดผัวเห็ดผวกเปล่พี่น้องเห็ดผวกเปล่พี่น้องนี่ยด้วนี่ว่าคำสิงพี่น้องวาเห็ดผัวกับแบบไงเนาะอ้พี่น้องปลาของมึงบันิอีพวกมันยังหาเป็นเนาะ สบายดีสบายดีสวัสดีสดพุณแมี่นองเนอยินดีต้อนรับของสุสานสาวตีทุ่งานยินดีพี่น้องวันนี้ห้าสิบกนนาพี่น้องไปห้าเฮ็ดกันน้องพี่น้องแจ็คสไใหว่บไหร่บุหูน้องไปกับซาปาหน่อยหอดยามหน้าเลียวพี่น้องเลยขาดจับตาไทยหน้าเอาตะกะน้องคิดห่อเลยหอดแดงหอดยามหน้าแล้ววันนี้าไปกันสองคนเั้พี่น้องไปต้อซาปาหน่อย ฮ่าเฮ็ดมาบูหัวสิได้ด้วยบ่กมาเข้าเจ้าหังกะเอามาเอาเวิร์ดได้นึกถึงกาแข่งกันเลยพลอยสองสาหรับทีมงานถัวว่าน้อยแชมเบีิไปนะมันนี่เพิ่นไปเหยียงเฮ็ดพี่น้องเพิ่นได้บ่ได้น้องถือกันว่ามาไปสำหรับหากเลยมาสองคนเขาเนาะไปไปเพาะกันยูฟ่าเฮ็ดเพิ่นน่ะพี่น้องเกยสิได้ไรบูหัวนะตอนนี้เงียบเงาอันนี้ยืนกันกันดีมาสุกก็หันมาโซอากันณีไม่ได้ออกป้าออกลง กว่าเลยมากมือนี้เนาะส่วนกระสอบหน่อยสองคนไปเบิ่งกันอยู่ทีป่าเฮสมีโบตอนนี้ตอนนี้กำลังยากเนาะสีหอดปลาเฮสเลยเยากเนาะเขาจะก็ออกมาหน้าอายุวดีไปยางก้างนี่เด้อเด็กไปอีเมนเออกระมี่เห็นเห็นแล้วเห็นอันนั้นพัวอะไรบอกอยู่จะเมื่อว่าห่ะมาข้อหน้าจะมีบอ มาสิมาเด็นน้ออยู่นะฮะน้องใหม่ฮะฮะเห็ดเผืองกินมดโคอ้ออ๋ออะไรอ่ะบอขมมากอขก็อีกบอขมมากเลยขมเพชดกินส่งมาอยู่มามาเบิ่งเห็ดเ็นสน้กจมากินใแล้วขึ้นมานี่บ่เนะเห็ดผึองเห็ดสิงนี่พี่น้องเอ้ย ไปขอไปปล่งยอยู่ในป่าคนเด้ดขนาดเด็กหลอยมาหาหน่อไม้บ้านนี้ยังได้ยิุ่ดไหลบ่ก็แกงเห็ดแต่บ้านี่แกงหน่อไม้ใส่เห็ด่เเพี่กันเหนด้ยนะพี่ห้อโอ้ฝุ่อาตกะเดินม่งหน้าเต็มเลยดันนะ ไปกาไปกีขอ,อยย่หน้าไต่าขามาห้าตล,ลอดขุ่ยอีต่าย,ายาพุ้ธบัญชีเล้ประเดี๋ยวออก้าน่านะนะเนาะตตะปัวนะวานกะอะไีเนนองเด้วไปกระดฮ้าเฮ็ดก่อน ตี๋ก็เห็นน้องใหม่ง่าน้อพี่น้องน้องม้นางดินเนาะอู้หน้องใหม่หันไีพี่น้องเอ้ยผัเบิ่งพีซูมไปให้เบิ่งผูวน้อนางดินพี่น้องป้าผัวแต่ก็หน่อเคี้ยวกะลายกอหนึ่งหาไปเท่าไรพี่น้องเมืเบิ่งเดี๋ยวขอสีถ่ายให้เบิ้งหนึ่งสองสามสี่หาหกหกหน่อหกหน่ออยู่ในกอเดียวกันนี่นะอ้าวพต ขันห้องบดเฮ็ดเนาะอาสิเปลี่ยนเป่าไม้เป็นห้านหนอม้เด้อพี่น้องนโตเ่นองนกรเสียขนนงดินสีขาวๆผู้พี่น้องเขามาใกล้ๆเนี่ยอมันเจ๊มันหวานเดิต้นเอานมใหญ่ๆเดือติดตั้งจะโกนในดิน

น้าบอกไงไปไปไปนาะชอบติวก็ซอปาไปหาอยู่เบื่องมันบามีกัดมาหาเบื่องนีเนาะเบื่อป่งพี่เนาะไปสติภากเห็นนะนี่ทางฝงเป็นว่าจะคือเขาจะเฮ็ดอยู่มาสอนหัวอะไร่ามือนึ่งตาไอ้เออซาปนอทเฮ็ดหรือกระแว่นกันก็เล็กน้อยนี่แน่ละเป็นคนเก่งออหอยคิอ กะหาสิบห้าเฮ็ดเผ่งเบื้องนั่นเนาะพี่น้องไปเบื้องมันบมมี่เมื่อกี้ห้าสิามพุ่ยเมื่กี้ย่างแล้วมาหน้าบอบบี้เอ้ยความัดใหญ่เี่เขามาเฮ็ดท่อใหญ่ซันนิ่งสบายตอนนี้เยอะสบายป่ะไปหากันอยู่เบื้องนะยังเบื้องด้วยหรอเปล่าเบื้องนี้ตัวบ่เทามาหาเบื้องหน้าชาวปีใหม่เนาะเห็นได้ดอกนึง ไปไปไปีหาีอาจะมีอีดอกเนาะอาจจะมีอยู่นเอไจังห็นหอยอันนี้จังาบาหาซื้ีเองเนาะเ้ยี่เห็นคือมีดอกเดียวนี่เฮ้ยเขาเคยมาหาเนะพี่น้องเบื้อนี้เบื้อหน้าเาว้าปีใหม่้สติมตาปลาได้จักหลอกแล้ว มันมันมันลำใช่กันกับใบไม้เองพี่น้องเขาหาโบเห็นเนาะเขาเนี่ยชั้นหนึ่งมันโบเห็นเลยปาแบบมันลำใช่กันกับกับใบไม้ด้วยนะต้องเคี้ยดีๆเลยปะด้วยอือโอ้กี่ไรต่อบะเขาโบเห็นมืสื่อเนี่ยบเห็นมืสื่อเนาะไอปะโนอะไ้จักหลอกแล้ว <laughs> Tao <laughs> <laughs> vào nó yên Và nó biao vừa kéo nó mãi nó đi để béo nó sợ tiêu nó mãi nó đi đi béo nó mãi nó đi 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 nó nó đi nó đi nó đi nó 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 nó

นอนบอกไงอ๋อขึ้นไปหาจังหันตาอ๋อนกไม้เนาะว่าดีงามซำเสียเอาไปแกะไปตบป้าไปนอนกันเาจะออกมาแต่ปลาเฮ็ดเนาะซาตีไปอยู่ซำนี่เฮ็ดอันนี้คือเอินน่ะเฮ็ดผึ่งเนาะพี่เนาะผึ่งไตใกล้มันแข้งเนียนี่เป็นบลาแนวนี้แล้วก็นกไหม้เนาะนกไหม้หันได้ต่ว่าซาตีบ่ได้เอาพี่เนาะแต่มันหนัก sẽ dùng để tổm xăm, kinh ăn với bụng với nhau Nó ơn mặt phổ bạc khổ nhưng mà sao nục nổi thì nọ Cứ để bè, bẻ, nối cấp với <laughs> nàng ba nội Nó Nó hổng quần nữa nè ba nội Nó hổng quần con Thấy không cháu nội hả? Cháu ba nội chóng đỏ มาสู่ขยจนมร้ป้าเขาป้ด้ิได้กบวขำตะกี้ขยเขาตหลอดเด้อข่อยหาตลอดเอทต่ยนเาสปียาอไแต่ว่าส่วนนี้ฮาบริปก็ออกมาป่าก็สับหน่อยซอเนาะไงทุกคนนี่ไงบักเขานะเม่กี้สมยืนลูกเขาหอดยามน้าพี่น้องเอ้ยนำให้นำหน้าเต็มยุ็จะเอากะเอามุงไปเลย เขาสิไปหลอกเบืงเฮ็ดอยู่เบื้องีกต่อก็จะสีเบื้อน่พี่น้องไอ้ยอปลาบระเขาะฮะจ๊สะเอาไไเบ้ได้นะน้องปลาเบืเฮ็ดตัเปรตบืเฮ็ดตั้งงูออกเร็ไปงแม่ด้าน้องหนึ่งน่าเอามาทามเบ้งเาจะทำมาสิแ่นกัจกินมดเลกะทิพี่น้องปะน้าไปเบ่้อเฮ็ดเฮ็ดยังอันาพขึนได้บ่ กินได้เงินป่ะลองเบิ่งเจ็บไปเบิดนะพี่น้องจะเป็นเฮ็ดเอียงเลาะดวงตาเฮี่พี่น้องสอตีเพี้นเฮ็ดแต่อันนี้บ่ฮู้ว่าเขาเอิ้นเฮ็ดอีหยังเลยนี่เลาะเลาะซ้ำพี่น้องเขาเอิ้นเฮ็ดเอียงปลาเนี่ยนี่ปลาค่อยเคลียไปแต่ยังบอกอยู่มีอยู่นี่เลย màu hồ, tao ăn gì đây? ờ, màu để sợi tivi xí áo, khoai chiên ha, nè, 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 du, nó cặp mương này, cặp bùn này, để thôi. P'Nong, cứu khẩu, chúng ta tìm thêm gì đây? cứu khẩu, nó kêu hết vậy, nó kêu thả mã đang đang kêu thả mã, nó có ẩn à, <laughs> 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 oh, <mình> là... <laughs> vào. Tạ, tiếp, áo nọ thì để việc, áo nọ đóng nữa. ไปเบิ้งพวกชาวไทยนะคุณมา่าแต่ไปลงาตุสิไอ้เบิ่งกัตาสให่ไเนันลาู้ัไดนเหยเมนี่เนหาอยู่นี่เด้อยเม่อนานี่แต่กอุงใส่กอีฟุดของอะไรพาะ เอออันนี้คือคือเฮ็ดอันนพี่น้องเฮ็ดเฮ็ดข้าเฮ็ดดินเนาะเฮ็ดมาเฮ็ดอะไรโง่ค่ะเฮ็ดยังเฮ็ดปลวกเฮ็ดปวกแล้วพี่น้องเฮ็ดปวกแล้วพี่น้องเรื่องเมว่าคำสิงพี่น้องเฮ็ดปวกด้ยเฮ็ดปวกกับักใหญ่เนาะเดื้อมาเดื้อพี่น้องเดื้อจะขึ้นไร่จะไปน้ำกันใช่ไหมไปทงเขินท่งผู้เดียวคน ขึ้นไปกับอะไรหรอขึ้นมาไฟกับทีนีนสีหาเนาะมันกมันหกขายากอป่าแต่ตบนหนาตายอีผูรอมาผิดกับพี่อีใช่พัฒนาได้ของขขวยก็ดีทีนี้ยังมาขอเอาขอกอปลาหันหน่นึ่งอ้ยเมไร่เรามาดีกีบไดไปย่งสัม้องอเห็นบ่อนหรอ

ดอกเดียวยามาเฮ็ดเบื so oh, no, uh, <im itation and ADA> ่อเฮ็ดยางเลยขยานไปไปเห็นมันอยู่แน่นอนขอกร่างไหลเฮ็ดหาจะปนน่อยย่างหาเฮ็ดย่างด้วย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 ไปเลยออันนี้เฮ็ดยางนี่หนังอ่าวบ่แม่สบอกองอมันอยู่หมองเดียวสีฮะแล้วป่ะพี่น้องออกหลอกเดียววะเนาะมันมีว่าจจัต้องหาเฮ็ดจัเฮ็ดัคหา เห็นสามมือบังเราจะเพดทนาโคกน้องปานหอได้เฮ็ดย่งลอกใหญ่ลอกนึงจะพาามผอัเาเจ้วขาน้ำดังให้เป็นขามก่อนจ้าเป็นว่าไต่เมื่อยจ้าข้ไหนได้ไรว่าคืออิญน้ำกดเขา ได้ได uhm, no, ้จะหอดดงในตอนนี้นอกใครก็ดีได้ได้สัม่าน้องใหม่นั่งดินมาตุมซะเบิดบ่าปะเบิดสคนแล้วอีกคนยังมาเปอุ้งเพือไปเบิดแตงโมเหรอยังมาอดีแต่มีเหือนาะหิบเบียนจะมาใกล้ๆขายางขาไม่กรเลิกพี่น้อง ก็เล so so mm. mm. yeah. oh, oh so yes. ิกหลแต่ป่าบาอย่างมันเปียกไก่เติบมาแต่ละเือนด้วยอีแด้ขนางล่าแล้วก็ซาก็นอย่น้องตอหันลาคีเหือน้เขาพี่น้องเลยเหือแต่สียากจะเอารถคนเก่าเนยเก่าได้ล่ะมาเล่นพูดตวบก็ต้อง่ยไปต้นแต่ปลาสีขาเหือ Ô tớ gọi là. bạn thấy xong thì đã khi nó chín là hả hết hả nó Bạn hả có xong. Nó nó mà tớ <laughs> Thấy nó hả có gì? Đừng mà sợ cơn hả Má nó phải con hả? Má sống con chào ไป่เ่อนอยากอันนั้นเอาเมื่อน้ำพี่น้องเอ้ยยังเอายังเมื่อยังเมื่อจะมาสะอะไรพี่น้องอันนั้นเราหายไปเอาเนาะเมซี่แล้วก็ค้นในบ้านทอนเดี๋ยวพี่น้องแล้วอันนั้นมาน้ำดังเขาเนาะโอ้เขาก็ดังไผ่เขื่อนได้ขึงขึงน้องนต่เผื่อว่าอันนั้นเราหออใส่ให้มาเอาเนาะเราก็ไปตัวมาเอาเนาะ ยางเมื่อก็บ่ยยางเนาะมาสะเนี่ยนี่ตรงไหนยางโอ๊ยโอ้ไปน้องนุ่มผูกกับแม่ซีเนาะแม่เพื่อนพูดมึงจะยับเขมานหน่ยพูดทังแม่ทังถูกเมื่อไหร่เมื่อไหร่คนตะกตาใส่ค่ะเขาเมื่อไหป้าเมื่อไหร่พี่น้องเฮ็ดเราสออ่นเด็กเฮ็ดทานเฮ็ดอะไรนะพี่น้องอันนั้น ลูกกะไรแม่กระไรบุญม่ฮะคนตะกตาแลค่ะจะเป็นเก่งฮะคนตะกั่นตานะใดคนตะขึงตาคือกันอีน่อะเท่นี้แหละอ้มาแบบนี้ตีสพายเมื่อแบบนี้คคนเทาหนังเงื่อนทางนไปพี่น้องไปเจอกันยูธานาะมันสุุเด็ดพี่น้อง ป้าของมึงบันทอีผูกมันยังหาเป็นเนาะเป็นไรรเปยวนี่ไปไไเ้ยอากะดาอินทีป้าพ่อเฮ็ดเงยี่้พี่น้องไปไปเฮ็ดเฟงแไหนกอดเนาะเฟืองเท้าไปพี่น้องตอนนี้ฮะ้าสิบผ้ากันกับเดี๋ยวนะ เมื song, ũ, lại lại không cho nói ่อกางวัจนสิบสองโมงเลี่ยพี่น้องตอนนี้เกตกับไาเวลาเนาะยาใส่พี่น้องเบิร์ไม่ปายของชอบปลาหน่อยกับอาหารชอบสีซับบ่ปลายรปลาตสีดรอปับอาหารกียบ่เาม่นอนงาก่างป้าเด่นนอกสบาปลาเมื่อยไรพี่น้องเลยอยากคิดเขาเลย ไปสอนในกินหมี่กิสื่อแล้วปลาแล้วก็เพรามาฝากเงคลิปเมื่อไหรด้วพี่น้องมันเหม่ยหลางแห่งอันดีปากเป็นกำลังใจให้นซองซาอนเลยเลยพี่น้องบุษบดีไทยอีกอย่างให้พี่น้องในเบิ้งในส้มเลยเนาะนอกจากมาปลาห้าเฮ็ดนี่แหละเพราะว่ามันหอดาดูการเนี่ยเด้อนี่เอฟซีปะแกงหน่อไม้อีกแล้วอดเบิ่งกันเลยพี่น้องเพราะว่าส่วนนี้มันดูการหน่อไม้นาะก็ต้องสิบห้าแต่หน่อไม้เขาปลาแกงกินอะไรเนาะอนนี้โบจ่าสิบาคิดอย่างน้องจับ เขาปตาห้างเฮทฮหนโนไม้นี่พี่น้องกับตองเบิ่งไปก่อนะดูบ้านหน้ากับตองเนี่ยนี่แหละเนาะครับถ่ายคลิปวิธีบ้านบ้านให้พี่น้องได้เบิ่งได้ชม่ส้มมากับอาล้ำหน้ากัถ่ายคลิปล้ำหน้าไก่เด้มื้อนี้กะล้ำหน้ากีนเนยก็ไปอยู่เขาบนเขาตัดตีได้ตะก่าอะไพี่น้องไปถ่ายเบิ่งว่านในพืชแมันตกเนาะปะก็เลย้ปลดออกมาถ่ายไว้กอีกล้มาบ้านถ้าผ่านี้มื้ออื่นเมริคนะแล้วก็เลยบ้านเด้อเพิ่นตกกับบานเด้อ ย่ะใส่บางทานทางที่ว่าเห็ดใหม่เนาะเขากำลังมาเก็บพี่น้องจือว่าตอนเขามากินเขาป่าพี่เนาะเขาทิมงานเนาะสุกรถจนสิตายเจนี่เขามาแปลงนะเนาะจ้างเขาเห็ดทางให้สบายแบบนี้พี่น้องเลยถ้าสะมากินเขาป่าเดี๋ยวว่าสุกมาแต่ไทยเนาะสะมากินเขาอยู่นั่งกอกนี่แหละเนาะฝนกะตกะมือหอดยามพ้นเด็กดีขมื่อไหลนี่แหละ